สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสุอีกแล้วค่ะ วันนี้สุจะพาทุกคนมาทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้เสนอเมนู ผัดไก่ใส่ตั้งโอ๋ค่ะ สูตรตามคลิปเลยค่ะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ หอมกระเทียมมากเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ อืม เนื้อไก่สดๆเลยค่ะ หอมแล้วค่ะดูสิคะ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยมาใส่ผักตั้งโอ๋ทีหลังค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ผักตั้งโอ๋กันแล้วค่ะ นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ หอมแล้วค่ะทุกคน ผักของเราสดมาก เราก็มาทำเมนูง่ายๆกินกันก่อนค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ค่ะทุกคน นี่ ใส่พริกไหมคะพ่อบ้าน ไม่ใส่เนาะ อืม แล้วทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติแล้วค่ะ รสชาติก็ตามใจชอบเลยนะคะทุกคนใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงค่ะ ไม่นิดนะคะดูท่าทางแล้วใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะ เติมความหวานไปนิดนึงค่ะ บ้านนี้ชอบหวานเหมือนเดิม ใส่ผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนผงนัวใส่เยอะอร่อยเยอะใส่เยอะร่วงหมดหัวเลยค่ะทุกคน หอมแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใส่รสดีลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำปลานิดนึง แค่นี้ก็ได้อาหารที่แสนอร่อยแล้วค่ะ อืมหอมมากเลยค่ะ พ่อบ้านเหมือนเดิมนะคะพ่อบ้านหน้าโหดเหมือนเดิมค่ะวันนี้หน้าตา ปกติค่ะหน้าบึ้งแต่ทำกับข้าวอร่อยนะคะ นี่กับข้าวของเราวันนี้แบบง่ายๆกินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันค่ะบรรยากาศฝนตกต้องกินอะไรที่ร้อนๆค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ